คำศัพท์ญี่ปุ่นยอดฮิตที่มีคนถามเข้ามาบ่อยมาก โอสึคาเรซามะ โอสึคาเรซามะเดส คำนี้แปลว่าอะไรคะ ได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยมากนะคะ มาดูวิธีการใช้โอสึคาเรซามะในกรณีแรก กรณีแรกนะคะ ใช้ในการทักทายนะคะ ความหมายก็เหมือนกับสวัสดีเลย กรณีที่สองนะคะ ก็จะใช้พูดทักทายตอนเลิกงานนะคะ อย่างเช่น ตอนเราเลิกงานเราเดินสวนใครนะคะ แล้วก็ โอสึคาเรซามะเดส โอสึคาเรซามะเดชิตะนะคะ ก็สามารถทักทายด้วยประโยคนี้ได้เลยนะคะ เป็นการทักทายพูดแสดงความเห็นอกเห็นใจนะคะ หลังจากเลิกงาน กรณีที่ 3 นะคะ ก็จะใช้ในการชมหรือว่าพูดให้กำลังใจนะ เวลาใครทำอะไรได้ดี ใครทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ โอสึคาเรซามะ โอสึคาเรซามะเดส สมมุติกรณีที่ใครบางคนมีลูกใช่ไหม แล้วลูกอ่ะช่วงนี้สอบนะ ช่วงนี้สอบแล้วก็วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้าย แล้วก็ลูกสอบเสร็จนะคะ กลับมาบ้านนะคะ แม่ก็บอก โอสึคาเรซามะ โอสึคาเรซามะ ก็คือเป็นการพูดชมแล้วก็พูดให้กำลังใจลูกนะคะ หลังจากที่สอบเสร็จ หรือสมมุติใครมีแฟนแล้วแฟนซ่อมรถนะ แบบว่ารถเสียแล้วก็นั่งซ่อมรถอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พูดให้กำลังใจ พูดชมแฟนว่า โอสึคาเรซามะ โอสึคาเรซามะ กรณีนี้นะคะ ถ้าจะให้พูดถึงความหมายว่าหมายถึงอะไรนะคะ ก็ความหมายก็น่าจะประมาณ よくやったね よくやったね เออ ทำได้เป็นอย่างดี เธอทำดีมาก ใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ มั่นใจชัวร์ๆว่าต้องเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ ได้ยินกรณีไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ว่าเคยได้ยินในกรณีไหน สำหรับใครที่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมาบ้างแล้วนะ แต่ว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการสนทนาในชีวิตประจำวันนะ เวลาจะพูดแต่ละทีมันตะกุกตะกักอะค่ะ มันไม่มั่นใจนะคะ สับสนในเรื่องของการเรียงประโยคทำไงดีนะคะ ก็สามารถที่จะมาฝึกด้วยกันได้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดจองสอนสดผ่านซูมนะคะ คอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายทันใช้นะคะ เน้นเจาะสถานการณ์ที่เจอบ่อยในชีวิตประจำวันให้โดยเฉพาะเลยนะ ใครสนใจนะคะ ก็จะให้ราคาโปร สอนสดผ่านซูมจากปกติราคาอยู่ที่ 8,900 แต่ว่าพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ เอาราคาโปรไปเลย เหลือเพียง 4,900 เท่านั้น หรือใครแบบว่าอยากเรียนมากเลย แต่ว่าเวลาไม่แน่นอนนะ ต้องทำงานด้วยนะคะ ก็มีคอร์สสำเร็จรูปให้เหมือนกัน สำหรับคอร์สสำเร็จรูปนะคะ สามารถเลือกเวลาเรียนได้เอง ว่างตอนไหนเข้าเรียนได้เลย ก็ให้ราคาโปรจากปกติ 4,500 เหลือเพียง 2,500 เท่านั้น เดี๋ยวจะแชร์รายละเอียดคอร์สต่างๆไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์ สนใจคอร์สไหนคลิกที่ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ทักข้อความมาได้ในกล่องอินบ็อกซ์ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあまたね。